นี่
โอ้โห
จะมาขวางทางเราไว้ทำไม
น่ารักอ่ะ ชอบอ่ะ
ใครๆก็พูดอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ
จริงหรือเปล่า
จริงนะสิ
นี่บอกตรงๆฉันมีชื่อว่าผาจ้ะชื่อจริงชื่อนฤเบศจ้ะ
นี่ ฉันไม่ได้อยากรู้หลีกทางไปฉันจะรีบไปตลาด
อยากบอก อันจริงๆแล้วถ้ามีเมียหรือมีอะไรก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวตอนนี้ฉันโสดฉันโสด
แล้วยังไง
อยากได้เธอเป็นแฟนสักแป๊บได้ไหมอะฮะ
นี่ มันไม่ใช่เล่นขายของกันนะเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นถอยไปดีกว่า
เอาบอกตรงๆกันเลย
ทำไม
เธอต้องยอมเป็นเมียฉันซะถ้าไม่ยอมเป็นเมียฉันฉันปล้ำนะ
นี่จะบ้าเหรอ
ทำไมคนปล้ำนี่บ้าเงี้ย
อย่าเข้ามาใกล้นะ
ชอบอ่ะ
อย่าดีกว่ามันน่าเกลียดขอร้องอย่าเฉียดมาชิด
ซื้อรถให้2 คันเอาเปล่า
จงเลิกมุ่งหวัง จะสร้างชีวิต อย่ามาสะกิด เข้าใกล้
2,000 2 คันนี่ 7,000 กว่าแล้วนะ
ไม่อยากจะรวม คิดรวมเราจำเป็นต้องก้าวหนี ไกล นี่ ถอยออกไปห่างๆเลยนะ
ชอบอ่ะ
ก็ไม่ชอบอ่ะ จะบ้าหรือเปล่า
ยืนขนหัวตั้งหนังหัวตุงตกกระดุงใจกระดก
อุ้ย นี่
ต้องยืนขวัญหายบักน้ำลายหก
พูดดีๆไม่รู้เรื่องเหรอ
วันนี้มีโชคเหลือไทย ของที่ไม่เห็นมันจะเหม็นหรือหอม ให้เกลี่ยกล่อม
ทุเรศที่สุด
พอกรอกกิ้ง
ก็ไม่ชอบอ่ะ
ไม่เยินยอ
นี่
ขอยิง ช่างสวยช่างนิ่งไม่นาย เกิดความนิยมใช่ว่าผมระยำและปุบปับขับปั้มนางไป
หลีกไปเลยนะ ช่วยด้วยไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
จะไปไหน
เกิดอะไรเนี่ย
ช่วยฉันด้วยนะ เนี่ยไล่ปั้มฉันมา
ลำพึงแฟนมึงเดี๋ยวกูจัดการเอง
เฮ้ย
อะไร
ไม่เกี่ยวกันนะ
เฮ้ยน่ะโขนน่ะตะโกนลิเก
ถึงยังไงก็ตามแต่ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะเป็นของเขา
ของใครล่ะของเขาอะโอ้โห
ของเขาเนี่ย
โอ้โหของเขาไอ้ควาย นี่ ขอร้องแล้วพี่
ขอร้องทำไม
กลางทางอย่างนี้มาขับป้ามันมาทำไม่ถูกไม่ต้องครับ
ก็ชอบอ่ะ
ก็ชอบทำไมไม่ไปสู่ไปขอกันแล้วพี่
อ้าว
มึงทำไม่ถูกนะพี่
มันก็ลองกันก่อนสิถ้าติดใจทำดีเอาตกเอาใจดีก็ค่อยไปขอกับพ่อแม่เขาดิ
นี่คนนะไม่ใช่ขนมขายริมทาง
ซื้อรถยังลองได้เลยนะน่ะ
นี่ไม่ใช่รถครับนี่คนขอร้องครับพี่กลับไปดีกว่าครับ
อย่า จะกลับไม่ได้อะ
ทำไมอ้าว
อย่างนี้มันต้องมีเรื่องอะ
เอามีเรื่องพี่จะมีเรื่องอะไรครับมีหรือพี่มีปัญหา
แกน่ะมีปัญหาหรือเปล่า
มีสิครับ
อย่างนั้นมีท้ายมา
อ้าวทายเลยครับพี่ว่าผมจะขึ้นหรือจะลงครับ
โอ้โห ปัญหาอย่างนี้ง่ายๆเลยเคยดูบ่อยเห็นบ่อยนะ
อ้าวพี่ว่าผมจะขึ้นหรือจะลงครับ
ผมว่าพี่จะขึ้น
ผมลงครับนี่
โอ้โหวิ่งเลยนะเนี่ย ชาดิกเลยเอามั่งเลยเอามั่งเลย
มันตีไม่
ต้องย้อนเกตต้องย้อนเกต
พี่ขอร้องตีไม่ถนัด
ทำไม โอ้โหมันจะไม่สวยนะทิศ
ฮะ
เอามาผมมั่งเนี่ยผมทำอย่างเนี้ยผมจะขึ้นหรือจะลง
ผมว่าพี่จะลงครับ
ว้ายผิดเลยหนูนี่จะขึ้นมา
เออ
ทายผิดซะได้
แล้วพี่ก็ลงนี่ครับ เอ้า โทษนะพี่
ขออีกเที่ยวขออีกเที่ยวถ้าไม่ได้ตีแกนะจริงๆจะกลับบ้านเฉยๆเลยไม่อะไรติดไม้ติดมือด้วย
ครับครับ จริงๆนะ จริงนะ
เนี่ย แกว่าฉันทำอย่างเงี้ยฉันจะนั่งหรือฉันจะลุก ง่ายๆง่ายๆว้ายฉันจะนั่งฉันจะนั่งมา
ผมว่าพี่ลุกครับ หายผิดอีกแล้ว แล้วพี่ก็ลุก โหทำเหมือนลูกแพะเพิ่งเกิดเหมือนกันนะมึงเนี่ย
แป๊ดเลยนะเนี่ยแป๊ดเลยนะเนี่ย
แปดเลยไง
ขออีกเที่ยวนึงขออีกเที่ยวเลย
ไอ้เหี้ยอย่าให้เหมือนเก่านะ
อ่ะฮะนี่เลยดูลักษณะเลยเนี่ยทำอย่างนี้เนี่ยแกว่าฉันจะไปหรือฉันจะมาเนี่ยเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
ผมว่าพี่จะมาครับ
ว้ายฉันจะไปนี่ทิศ
เอาไปเลยโชคดีโชคดีอ่ะมาอะไรแล้วก็มานี่ไงนี่
นี่ มา ตี อ้าวหาเรื่องเนี่ย
หาเรื่องกันสิครับ
แล้วไปคืนที่ใครเนี่ยฮะ
คือที่ใครอ่ะ
หัวเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย
เป็นอะไรครับภาษาอังกฤษโนโอ้โหภาษา
โนไง
เก่งภาษาอังกฤษแล้วด้วย
อังกฤษ ไปไหน
ไปซะไม่เกี่ยวกัน
ไม่
ผู้หญิงเนี่ยขอเลย
พี่กลับไปดีกว่าครับ
ไม่ครับอะ
แล้วขอร้องแล้วครับ
เฮ้
มึงกลับเถอะพี่
ยไม่ครับ
กลับเถอะ
อยากมีเรื่อง
เอายังอีก ยัง
อยากมีเรื่องอะ
ยังอีก
ยังอะไรล่ะ
มาทำไม
ยังไม่เข้ามาช่วยกูอีกมึงนี่
เอ้า
เอา
เคลียร์บอลเสร็จแล้ว
เพิ่งจะเคลียร์ได้
คุยที่คุยที่
เดี๋ยวกูจัดการเอง
เดี๋ยว ใจเย็นนะพี่ขอร้องแล้วพี่
ใหญ่รวนลาม เฮ้ยมันชิดเกินไปวะ
พี่ผมขอร้องพี่ใจเย็นนะ
ปล้ำแฟนเรา
พี่ใจเย็นใจเย็นขอร้องพี่ใจเย็นครับค่อยๆคุยกันมาด้วยกันครับ
ทำไม
บ้าหรือว่าเมาทำมัว ไร้ศีลธรรม ปล้ำไปทั่ว นิสัย ช่างชั่ว ต่ำชั้น
พูดมาได้ นึกอายผู้ใหญ่และเด็ก
ทำไม
นี่พระเอกมันด่า มันพูดไม่เบา อายเขาเป็นบ้า
ทำไม
นึกเกลียดขี้หน้ามันนั้น
วาจาช่างเจ๋ง เก่งจัง
ถ้าพูดไม่ฟังโดดฟัน
น้ำพึ่งระวัง
เอา จะสู้ กันได้ไหมเนี่ย
ปล่อยให้มันทะเลาะตัวเองไปก่อน
โอ้
มึงทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว
จะจับมีด
เขาจะฆ่ามึงอยู่แล้วมึงทำอะไรเนี่ย
ก็จะฆ่าก็มีอาวุธนะเนี่ยมันต้องอาวุธเนี่ย
ก็เอาดึงออกมาดิ
ไม่น่าจะเก่งเลยนะ
ก็นี่เนี่ยมันหนีเนี่ย มันหนีเขาอะ
จะฆ่ามันดีหรือเปล่าวะเนี่ย
โง่จริงเลย
อย่าไปมีเรื่องกับเขาเลยพี่
แล้วมึงไปเหน็บไว้ทำไมล่ะเนี่ย
เอ้าก็เหน็บแล้วมันไม่มีปอกอะ
อ่ะถือเอาก็ได้ลิเกถืออาวุธก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเหน็บอย่างนั้นหรอกครับ
เฮ้ย
ไม่ต้องหรอก
เอาออกให้หน่อยทิศ
เอาออกอีก
เอาออกให้หน่อย
โอ้โหเรื่องมากจริงเลยเนาะ อ้าว
เออแค่เนี้ย
เอา
มา เฮ้ย วาย โอ้ย
เดี๋ยว มึงอย่าเพิ่งร้อง
ทำไม
ทำไม
เฮ้ย
ทำไม
มึงเอามีดออกให้กูที
ทำไมยังอ่ะ
กูก็หยิบไม่ถึงเหมือนกัน
จะบ้าไงไม่ต้องแล้ว
มึงมาด้วยกันหรือเปล่าวะเนี่ย
ฉันแพ้แล้ว
แพ้แล้วไง
อ่ะฮะ
กูอยากมีเรื่องว่ะ
ทันแล้วอ่ะ พอแล้ว
หน้าแตกอะ
หน้าแตกดิ
อยากฆ่าด้วยซ้ำ แม้ทำซ่า
นี่ สมควรแล้ว
เพียงแค่ฟันหน้าสั่งสอน ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
ยัง
ยังทำหน้าบื้อ แถมมือบอล สร้างเรื่องเดือดร้อนดื้อรั้น
ไม่อยากจะสน เฮ้ยไอ้คนซ่า
เฮ้ยมันยังไม่ยอมเว้ย
บะ มึงยังอ่ะอุตส่าห์ให้สนนะ
ระวังตัวไว้
ไอ้หัวสาก ปากช่างซน กูไม่เคยสน ช่วงสั้น นี่
ระวัง
มึงดูกูมั่งก็รีบตั้งนะโม
เฮ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
มานี่นะมึง
ระวังตัวด้วยนะ
มึงดูกูมั่ง รีบตั้งนะโม
มันเล่นของอะไรวะ
วันนี้ขอโชว์วิชา
มีของดีเว้ย
จะไรเวทมนต์ ขนมา ทั้งวิชาเหนือชั้น ปลุกผีสินทุ
เฮ้ย
พัดทิน
โอ้
ปลุกผีศักนริน ดาวร้าย
โอ้โหดูมันเล่น
เพชรน้ำเอกด้วยเพชรน้ำเอก
ผีปู่ผีย่าผีตาผียายผีน้า
โอ้โห
ผีนายทั้งนั้น
โอ้สารพัดผีเลยเนาะ
สู้ไม่ได้แน่เลยคราวนี้
ปลุกพระไอ้งัง
โอ้
ที่นั่งชะเง้อ
โอ้โห
ปลุกทั้งพระอีเปอ ละแหกปิ้น ปลุกหลวงพ่อเปิ่น ก็เชิญหลวงพ่อปิ่น ผูกหลวงพ่อดิ้น หลวงพ่อดัน
โอ้โหมันปลุกมาเยอะวะ
ปลุกเสือเพ่น
เอาละเว้ยเอาละเอาละเว้ย
เต้นทาง ปลุกลิงลมที่ข้างขาขวา นี่สักมาเมื่อบ่ายหัวใจหมาบ้า
เฮ้ย
ให้มาพร้อมหน้าทางนั้น
โอ้โหมาเยอะเว้ย
ปลุก หนุมานปลุกวิญญาณสมิง คว้ามีดแล้ววิ่งหนีมัน
เอ้าเฮ้ย
เอา เดี๋ยว
โอ้
ไอ้
ย
โอ้ย
แล้วปลูกซะเยอะเลย
โอ้ย หลงใจหายนึกว่าของมันมีจริง
ถ้ามันไม่หนีนะ
ตายแล้ว ทำไม
เห็นปลุกเยอะขนาดนี้ถ้ามันหนีถ้ามันไม่ไปนะกู
ทำไม
พี่จะ
กะ
ทำไมอ่ะ
สู้
จะวิ่งแล้วเนี่ยกูจะพามึงวิ่งแล้วเพื่อน
โอ้ย
พี่สัมพันธ์ โชคดีนะเนี่ยที่พี่มาช่วยฉันได้ทันน่ะ
แฟนมึงอะ
แล้วมึงจะดันทำไมล่ะ
มึงจะอายอะไรวะ
กูไม่ได้อายมึงอย่าดันสิ
ทำไมล่ะเออน่าไปใกล้ๆ
ก็รู้แล้วเดี๋ยวกูคุยเอง
คุย
ลำพึง
จ๋า
ไม่เป็นอะไรนะ
ก็ไม่เป็นไรนะสิ
ไปใกล้ๆที่วะ
ก็ไอ้
มึงนี่
มึงนี่ทะลึ่งผู้หญิงนะเนี่ย
มึงจะอายกูรู้แล้วมึงอายทำไมแฟนมึง
แล้วมึงจะดันทำไมลูก
ไม่ดันมึงใกล้ๆกับมึงไม่ใกล้ๆเขาสักทีกันที
กูคุยก่อนแล้วค่อยดัน
คุยกันคุยกัน
ก็ตอนแรก
คือว่าพี่อะเอ้ย
อย่ายางเลย ไอ้มึง
กูนึกว่าดันแล้วอะดิ
อีนามด้านมักง่ายน้ำมึงเนี่ย
แหม จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ ก็ไม่ได้กะว่าจะมาเจอพี่หรอกนะกะว่าจะไปตลาดแต่พอดีอ่ะก็เจอไอ้บ้าคนเมื่อกี้เข้าก่อนนะสิ
ไม่เป็นไรหรอกดีนะ ที่พี่สองคนน่ะมาช่วยทัน ทำไมอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย
ของของพี่อะเสียหายหมดแล้ว
มึงรู้ได้ไงว่าของของมึงอะ
แหม
ทำไม
ทำไม
ฮะ
เล่า
อ่ะ
เขาบอกแล้วหรือไงว่าเขาเป็นของมึงไงควาย
กูคิดตู
เฮ้ย น่ารักเนาะ มึงหาให้กูตั้งคนที่ว่าอย่างเงี้ย
ห้ามแซวด้วย
มีตัวเดียวในโลก ไม่มีแล้ว
ดาวเอ๋ยดาวพรั่งพราวฟ้าสูง เปรียบเจ้าดาวรุ่ง งามพริ้งเพลิดเจิดจ้า
อิจฉาวะเฮ้ย
อยู่ที่ไหน สดใส ตรึงใจติดตรา อยู่ดารา ที่บน หน้าผา อาย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยามยิ้มยวนยิ่งชวนหวานซึ้ง เปรียบน้ำพึ่ง เดือนห้าก็หาเทียมไม่
ชมเขินไปหมดแล้วอะ
สองนี่เจ้างาม คมคำเสนีกระไร ประดุจเนสาย เมื่อยามชไม้ตามอง
ฟัง น้ำคำหวานชำรา
ทำไม
ช่างเจรจา โนหรือมา ยกย่อง คำกล่าวย่อเยินให้ยิ่ง ได้เพลินลำโพงกลัวแค่ไม้ปองก็แล รีดร้อนอารมณ์ ยามน้ำใส แต่ใส่ยาพิษ ดื่มเพียงนิดชีวิตวายสลายลง กลัวจะเป็นชาย
ยังไงอะ
ไม้เลี้ยงไว้เพียงแค่ชม
ไม่มีเนาะ
กลัวจะต้องตรม ชีวิตยิ่งกว่าพิษยา
เรารักกันเจ้าอันไปยาย
กลัวจะเป็นชายเหมือนดังใครเขาว่า
พี่เป็นชาย ใจพระนะจ๊ะแก้วตา
กลัวออกลายมา ให้เห็นว่าเป็นพระปลอม
แม้ใจ เปิดได้ใจเจ้าดู
ใครจะไปรู้ ไม่มีประตู บานยอง
ก็พี่เปิดใจ ฉะไหนเจ้าจึงไม่ยอม
ก็เพิ่งจะพร้อม
ถ้างั้นขอหอม สัก10 ท
โอ้โหจะไหวแล้
โอ้โห
ี
วเฮ้ย
ห้ามมองนะเว้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มากไปเปล่า
อยู่เนี่ย
ผักแทบกระเด็น อะไรเนี่ย เอ้า
อะไรเนี่ย
ถอยไปห่างนางเห็ดหอมอย่าคิดมากลำยุ่งเกี่ยว
นั่นดูพูด
แม้มือเริ่มคัน มันเขี้ยว อารมณ์ฉุนเฉียวแล้วฉัน ขอเตือนอีกครั้งฟังตะคอกอย่าคิดมาแย่งฮอทดอกรมควัน
บอกแล้วซื้อมาอย่าให้เห็นเก็บไว้ดีๆสิ อะไรเนี่ย
ว่าเราเป็นเห็ดหอมหัวหด และดังเห็ดสด คิดซา
ของสดดีนะ
ว่าเราเสียหายมากมายปัญหา มาทำเป็นกา กากัน
หาเรื่อง
ติดกลิ่นฮอทดอกทำไมไม่บอกดีๆเที่ยวตอมทุกวี่ทุกวัน
ของเขาดีก็ต้องเติมสิ
ใจเย็นไว้ก่อน
บอกแล้วเห็นไหม
อะไรของมึงล่ะ
ดูสิ
ใครเนี่ย บอกแล้วมึงอะทำไม่ดี
คนนี้แฟนเขานะ
เย็นก่อนดีกว่า อย่าเพึ่งโกรธ
ไม่กอดได้ยังไงฮอทดอกทั้งอันใช่นะ
ก็รักกันแบบนี้จะทำยังไงล่ะ
ไป
มึงไปซื้อตั้งแต่ตอนไหนเว้ยฮอทดอกมึงเนี่ย
กูซื้อตอนขามาที่แวะเซเว่นนั่นแหละ
อ๋อถึงว่าลงไปนานเลย
แม่
เย็นก่อนดีกว่า อย่าเพึ่งโกรธ แม่เห็ดหอม เห็ดสดสองสาว
เฮ้ยโอ้โหเห็ดสดอย่างนี้
เห็ดสดมึงเนี่ยดอกเดียวกระทะบานแล้วมั้ง
อะไรของมึงเนี่ย
เออเห็ดตั้งแต่มึงคุยกันเรื่องเห็ดแต่เอา
อะไร ก็เห็ดกูใหญ่อะทำไมล่ะ
เออกูเชื่อมึงอย่ามันจะมึง
เออ
ถ้ารู้ถึงใคร จะอายเขา
จะมีเรื่องแล้ว
อย่าให้มีเรื่องราว
ใจเย็นไม่มีหรอก
หรือลั่น ฮอทดอกในร้อย คงอร่อยถูกลิ้น งั้นก็แบ่งกันกินแล้วกัน ซื้อมาเยอะ
จะพอกินไหมน่ะ
ซื้อมาเยอะไม่ห่วงหรอกเต็มหมด
ใจดีเหลือเกินเลยนะ
ช่วยกูหน่อยดิ
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูจัดการให้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ฟังพี่จะเอ่ยอย่าแย่งกันเลยน่าอาย
ใช่ใช่
ยังไง
เดี๋ยวพี่แบ่งฮอทดอกให้หนึ่งอัน
เฮ้ย มึงซื้อมาด้วยเหรอเนี่ย
เอาไหมล่ะ เอ้ากูไปตามตูดมึงไปมึงไม่เห็นกูไง
เออขอบใจมาก
เออ
นี่พี่จะมาพูดอะไรไร้สาระฮะ
อะไรไร้สาระ
ก็ฉันน่ะนั่งคุยกับพี่สัมพันธ์อยู่แล้วพี่น่ะเป็นอะไร
นั่งคุยกันในฐานะอะไร ฮะ
อ้าว
เป็นอะไรกับสัมพันธ์ไม่นั่งคุยกับเขารู้ไหมว่าฉันเนี่ยเป็นแฟนสัมพันธ์
เออ
แฟน ฉัน
พี่สัมพันธ์
พูดได้เนาะหน้าด้าน
จริงๆเหรอ
ใครหน้าได้
หน้าด้าน
เขาเหรอ
ไม่มียางอายรู้ก็รู้ว่าเขาเป็นแฟน
ฉัน ใช่ไหมพี่ฉันขอโทษ
มึงอะมึงไอ้ควายเขานั่งคุยกันอยู่มึงเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
กูเป็นแฟนมาก่อน
พี่สัมพันธ์มันเป็นยังไงเนี่ยฮะเรื่องจริงอะ
ฉัน ใจเย็นก่อนนะ นี่ถามจริงๆเขาไปพูดตอนไหนเนี่ย
สัมพันธ์จำไม่ได้เหรอวันนั้นสัมพันธ์บอกรักดวงพรอยู่อะ
จริงเหรอ
บอกเมื่อไหร่วะ
มึงไปบอกมันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยฮะ
ตอนไหนล่ะ
ในฝัน
ในฝัน้
โอ ย ดีนะมันไปเข้าฝันมึงอะถ้าเข้าฝันกูนะเป็นผีพุ่งใต้ไปแล้วฝันเนี้ย
เออ
จำไม่ได้เหรอเธอบอกรักฉันในฝันไงฉันจำได้ติดตาติดใจเลยนะ
นี่ เธอหยุดหาเรื่องได้แล้วยอมรับความจริงสักที
จะได้ความจริงอะไรอะ
ว่าเราสองคนเนี่ยเป็นแฟนกัน
สัมพันธ์ ใช่สิ
อุ้ย
อุ้ย
ฉันอีดวงพรเป็นสาวมะนาวของนาเนี่ย
เอา
ช่วยด้วย
เบาๆ
ฉันมันดำเนี่ย
โอ๊ย
อ้าว
เออ
โอ๊ย
จำไว้นะ
นั่น
ของดำๆอย่างเงี้ย
ทำไม
มันมีประโยชน์ยามว่างหาของขาวไม่ได้ก็อีดำเนี่ยไปทดแทน
โอ้โห
ปีหน้าไหว้ลาหูกูจะเอาอีเนี่ยไปไหว้ลาหู
ในเมื่อวันนี้ทำไม
ทำไมวะ
นี่
เอาของดำไงควาย
มึงอะลาหูจะเอากูไหมล่ะ
ไม่รู้แล้วก็ท่าทางจะเอาไปไม่ไหวแล้ว
ทำไมวะ
ไปแล้วถึงลาหู
ใหญ่กว่าลาหูอีกอะ
โอ้ย
ไปว่าเขา
สรรหาเปรียบเทียบนะมึงไงเนาะ
กูล้อเล่น
ถ้าเป็นผัวกูก็ตบปากไปแล้วเนี่ย
มึงจะบ้าไงกูตบกูไม่ได้แล้ว
ทำไมอะ
กูเอาปากหนีไง
จำไว้นะ
อย่าหาเรื่องเลยนะ
วันนี้มองของดาวไม่เป็นไร แต่ถ้าสักวันหนึ่งนะพระเอกชานนท์
โอ้มึงยังจะรออีกเหรอมึงยังจะรออีกหรือไงเนี่ย
ออก ทำไมลงแค่กูตายแล้วหรือไงกูก็มีสิทธิ์รอเนี่ย
เออมึงรอไปอีกสักวันหนึ่งไปกูให้มึงอีกวันหนึ่ง
อุ้ย ทำไมละวันเดียวมันทำไม
เอาก็มึงบอกรอสักวันหนึ่งไง
กูหมายถึงว่าอีก10 วัน 20 วันหรือปีหน้าที่มีสักวันหนึ่งอะ
เรื่องของมึงอะ
ถ้าสักวันหนึ่งชานนท์อกหักจากน้องอายเมื่อไหร่นะ
เฮ้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย
นี่ อันนี้ชื่อน้องอาย
เออ
ถ้าอกหักจากน้องอายแล้วจะไปหาน้องเอกไม่ได้แล้วนะ
น้องเอ๋เอ้ยเอ็งนี่อะไรวะเนี่ย
หมาสิ
มาพ่อมึงสิ
พ่อกูไม่ได้หมาพ่อกูแมวนะไอ้ควาย
กูขี้เกียจคุยกับมึงแล้วเนี่ย ถ้าอกหักจากน้องอายเมื่อไหร่นะ
ควายที่ต้องกินนกหวีด
อย่ากลับมาง้ออีอ้วนกันแล้วกัน ช็อก
นั่นงอนไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้โห
โอ้ย
กูถึงว่าทำไมดุจัง
ใจหายหมดเลย
นี่เห็นไหม
โล่งใจเลย
หน้าตาดีเนี่ยเป็นเหตุ ทำให้สาวๆแถวหมู่บ้านเนี้ยหลงรักพี่กันทุกคนเลย
แค่นี้หน้าตาดีถ้าหล่ออย่างกูไม่หยิ่งตายแล้วมึงอะฮะ
ทราบว่ารูปหล่อ
เออ
พี่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันลำพึงอ่ะก็จะกลับบ้านเลยแล้วกันถือว่าวันนี้เรื่องไม่ดีไม่ไปแล้วตรงตลาดอ่ะ
ลำพึง
จ๊ะ
พี่มีเรื่องจะบอกกับลำพึงด้วย
อะไรจ๊ะพี่
พี่สัมพันธ์น่ะ รับหมายจากทางการ ให้ออกจับเสือพง พี่จำเป็นต้องกลับไปที่บ้านก่อน
ออกจากเสือพง นี่แสดงว่า หลังจากนี้ไป พี่ก็ต้องออกไปข้างนอกอาจจะต้องเข้าไปในเมือง ก็ไม่ได้เจอหน้ากับลำพึงสิจ๊ะพี่
ลำพึงไม่ต้องคิดมากนะ
ลำพึงไม่ต้องคิดมากหรอกพี่ไปทำงานในกรุงเทพเดี๋ยวพี่ซื้อกรุงเทพมาฝากลำพึง
เดี๋ยวพี่จะรีบไปรีบมา ซื้อกรุงเทพเอ้า
โธ่
จะบ้าหรือไงเนี่ย
จะซื้อยังไงเล่า
มึงไอ้คนใจดำแฟนมึงแท้ๆมึงยังไม่คิดจะซื้ออะไรให้เขาเลยกูเป็นคนอื่นนะเนี่ยกูยังจะซื้อกรุงเทพมาฝากลำพึงเลยควาย
กรุงเทพมันไม่ใช่ของ
กรุงเทพมันไม่ใช่สิ่งของ
ไม่รู้ล่ะกูเห็นกรุงเทพกูเห็นอะไรกูชอบซื้อทั้งนั้นแหละ
แม่
จะบ้าหรือไงนะ
พี่จ๋า แล้วถ้าหากว่าพี่น่ะ ออกไปจับโจร ลำพึงกลัวจังเลยอ่ะถ้าหากว่าวันหนึ่งน่ะพี่ไปเจอผู้หญิงสาวๆสวยๆแล้วเกิดเปลี่ยนใจจากลำพึงแล้วลำพึงอยู่ทางเนี้ยลำพึงก็ไม่คอยก็แย่เลยเหรอ
พี่ให้สัญญา ถ้าเสร็จธุระแล้ว พี่จะรีบกลับมาหาลำพึง
สัญญานะ
จะรีบมาขอลำพึง
พี่จะมาขอลำพึงเหรอ
จ้ะ
อย่าลืมสัญญานะ
จ้ะ
พี่ต้องกลับมาหาลำพึงนะจ๊ะ
รอนะลำพึงนะ
ฉันจะรอ
เดี๋ยวพี่กับสัมพันธ์ไปทำงานแล้วจะรีบกลับมา
พี่ก่อนจะลาง จากลับ
อย่าคิดมากนะ
กลัวพี่ไม่กลับ มาไกล ใจไม่บรรเจิด อยากเปิดใจ กลัวพี่หนีหายเฮหัน
ลำพึงแฟนพี่ อย่าหนีพระ
ไม่หนีไปไหนอยู่แล้ว
เข้าใจนะจ๊ะ เธอจ๋า
รีบไปรีบมานะเดี๋ยวกูดูทางนี้
ดูแลด้วยนะ
อ้าว
นี่
มึงไปกับกู
ก็จะฝากดูแลอยู่ด้วยเนี่ย
อ๋อที่ไปกับพี่ไปกับมันใช่ไหมเนี่ย
ก็ไปกับเขาสิ
กูก็นึกว่าจะให้กูอยู่กับเขานี่
แหม
รำพึงแฟนพี่ อย่าหนีพระ เข้าใจ นะจ๊ะเธอจ๋า
จะรอนะ
ให้เฝ้ารอพี่ขอเวลา จะพาพ่อแม่มาหมายมัน
จริงๆนะ
กลัวหนุ่มมาใกล้ ทำให้พี่เก้อ จะรีบมา ขอเธอ ให้ทัน
ไม่ต้องเป็นห่วง เราคงจะรอพี่นะจ๊ะ
พี่สัญญา
ไปนะลำพึง
โชคดีนะ
ดูแลตัวเองดีนะ